เอาพวารอเอาพวารอสู้ไหมสู้ไม่สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้เอามรอที่แม่อาจ่ะกางินอะไรกนอะไรข้อไหนอ่ะไม่กากินอะไรกินอะไก็เตอร์เนาะก็ก็ก็กปกาศเี๋ยวไือน่ 我滚了！我滚了！我。

ว่าปลาด้เนี่ยโอ้โหธรรมดาที่ออโอโหโทไหนเนานะ

จำเยี่ยวนั่นเหเด็ไม่ทักโอ้โห่อ้งอทักเนนี่ว่าด้หรอทับไปทักเยอะเสียวเยกเะเสียววิยะีม